เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game นั่นเองนะครับและในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมหาดาบของบิ๊กมัมนั่นเองนะครับรู้สึกว่าดาบเล่มนี้เนี่ยจะชื่อว่า Napoleon นะครับน่าจะอ่านอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับวิธีการหาดาบเล่มนี้นะครับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะรู้แล้วนะครับก็ฝากกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสองไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมจะดีใจมากๆเลยนะครับผม
Napoleon.
Robux หมดแล้ว เติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้ว สำหรับดาบของบิ๊กมัมนะครับเราสามารถหาได้จาก raid dungeon ที่โลกสองนะครับ raid dungeon อันนี้เลยนะครับบิ๊กมัม raid นั่นเองนะครับส่วน rate drop นะครับจะอยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง rate drop เท่ากับดาบโยรุเลยนะครับเกลือพอกันนั่นแหละเอาจริงๆแล้วซึ่งใช่ผมเองก็ยังไม่ drop นะครับอันนี้ผมบอกตามตรงนะว่าผมไม่เคยลงมาก่อนนะครับครั้งแรกนะฮะคุณผู้ชมครับไปครั้งแรกแล้วยังไงครับเพราะว่าผมเนี่ยมีผลของบิ๊กมัมอยู่นะครับดังนั้นผมไม่กลัวแน่ๆนะครับในการลง raid dungeon อันนี้โอ้ว้าวเมื่อเข้ามาใน raid แล้วนะครับ raid dungeon ก็จะประมาณนี้เลยโอ้โห raid dungeon กว้างนะครับเนี่ยกว้างใช้ได้เลยนะครับอย่างที่บอกครับอันนี้คือการลงครั้งแรกนะดังนั้นผมก็เออเดี๋ยวเก็บผลปีศาจทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่า raid dungeon นี้เนี่ยมันจะยากเกินเบอร์หรือเปล่านะครับผมมาปึ๊บโอเค wave แรกนะฮะง่ายๆอยู่แล้วนะครับไม่ยากแน่นอนนะครับ wave แรกมันควรจะไม่ยากอยู่แล้วนั่นแหละ โอเคง่ายมากง่ายมาก wave แรกๆนะฮะมาดูซิว่าจะมีสักกี่ wave นะฮะโอเคตอนนี้ก็ wave ที่ยี่สิบแล้วนะครับมาเจอแลนมาแล้วบอกเลยว่านะตอนนี้เนี่ยผมเจอจุดตีฟรีแล้วนะครับก็คือตรงนี้เนาะมายืนบนลูกโป่งลูกนี้นะครับเป็นบอลลูนนะเนาะเออตามนั้นนะครับโอ้เดี๋ยวต้องลงไปด้านล่างก่อนมาเจอแลนมันอยู่ด้านล่างนะครับคุณผู้ชม skill ใส่ไม่ได้ ฮึบ ปึ้มมันต้องใช้ skill แบบนี้บ้างนะฮะใช้ดาบบ้าง โอ้โหมาเจอแลนถึกไปหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันถึกแปลกๆคุณผู้ชม <laughs> ถึกเฉยเลยนะครับ wave ยี่สิบสี่แล้วเหมือนจะมีมอนปืนด้วยนะครับก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วตลอดนะครับว่าทุก raid dungeon จะมีมอนที่ใช้ปืนนะครับคอยตัดกำลังเรานะครับทั้งกำลังใจและกำลังกายนะคือมอนปืนสำหรับคน stat เลือดน้อยเนี่ยบอกเลยยากนะครับเพราะว่ามันยิงแรงมากๆนะครับแต่ถ้า stat เยอะแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากนี่มอนปืนเพราะว่ามอนปืนมันตัวบางนะครับบางมากๆโอเควิ่งเคลียร์ไปเลยครับน่าจะง่ายกว่าเนาะวิ่งเคลียร์ไปดีกว่า ปึ๊บโอเคเกลี้ยง wave ยี่สิบเจ็ดแล้วผมว่าน่าจะมีสักสี่สิบ wave แน่ๆเลยนะมันดูง่ายไปนะครับหรือว่ามีสามสิบ wave อ่ะมารอลุ้นกันดีกว่านะครับและในตอนนี้นะครับก็เป็น wave ที่สามสิบแล้วนะครับใช่ครับ raid dungeon นี้มีแค่ สามสิบ wave นะครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยคือบอสบิ๊กมัมนั่นเองนะครับ โอ้ไม่ยากเลยนะครับ เป็น dungeon ที่โคตรจะง่ายเลยนะ ง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าลงดีๆนะ ผมว่าน่าจะไม่ถึง สิบ นาทีอยู่แล้วนะครับ ง่ายมากจริงๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอถ่ายภาพบิ๊กมัมหน่อยละกันนะครับ เจอครั้งแรก โอ้คุณแม่ตัวใหญ่มาก เขาไม่โจมตีเราก่อนนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ โอเค เราลอง skill ใส่ไปเลยดีกว่าครับ โอ้โอเค อ่า ต้องเรียกแขก ไม่เรียกแขก แขกก็จะไม่โจมตีเนาะ ต้องใช้สูตรเรียก เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ my god ผมตก map โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมครับ ไม่ drop อะไรเลยนะฮะ ก็เกลือๆครับ ตามสไตล์ ezcry นะฮะ ก็ยังดีครับคุณผู้ชมครับ หลังจากการจบ raid dungeon ทุก raid เลยนะครับ ของ map นี้เนาะเราจะได้รับของรางวัลนะครับ เป็นเงิน หนึ่ง ล้านเบลลี่ รวมถึงจะได้ผลปีศาจแบบสุ่มมาด้วยนะครับ หนึ่งผลนะ ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่แย่นะครับสำหรับ raid dungeon ที่ไม่ยากเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมนะครับ raid dungeon บิ๊กมัม raid เนี่ยถึงมาอยู่ที่โลกสองนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆแล้วก็ฝากกันกด Subscribe ด้วย ก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ